คลิปนี้ป้ามีข่าวดีมาฝากสำหรับน้องๆหลานๆที่ฝันอยากทำงานในต่างประเทศ และได้อยู่อาศัยแบบถาวรในประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดี ติดอันดับโลกอย่างแคนาดา ล่าสุดค่ะ แคนาดากำลังเปิดรับแรงงานจากต่างประเทศ เพื่อเข้าร่วมโครงการที่ชื่อว่า พี เอ็น พี ซึ่งย่อมาจาก Provincial Nominee Program และถ้าน้องๆหลานๆมีประสบการณ์ทำงาน ไม่ว่าจะเรียนจบแค่มัธยมหรือว่าปวช ก็มีสิทธิ์สมัครได้นะคะ
Nominee ผู้ได้รับเลือก
พี เอ็น พี เนี้ยเป็นโครงการที่แต่ละจังหวัดในแคนาดา สามารถคัดเลือกแรงงานต่างชาติที่มีคุณสมบัติตรงกับที่จังหวัดนั้นต้องการ แล้วก็เสนอชื่อให้เข้าไปขอ พี อาร์ หรือว่า Permanent Resident หรือฐานะผู้อยู่อาศัยถาวรได้ค่ะ
Resident ผู้พักอาศัย
ซึ่งนั่นก็แปลว่าไม่ต้องเริ่มต้นจากการหานายจ้างเองแบบวีซ่าทำงานทั่วไป แต่ให้จังหวัดเลือกน้องๆหลานๆไปอยู่กับเขาเลย
Nominee ผู้ได้รับเลือก
ป้าแนะนำจังหวัดเด่นๆที่เปิดรับคนต่างชาติ ตอนนี้ก็มีหลายจังหวัดในแคนาดานะคะ ที่เปิดรับสมัครแรงงานผ่าน พี เอ็น พี โดยเฉพาะ ห้าหก จังหวัดนี้ที่กำลังขาดแคลนแรงงาน และออกคำเชิญเยอะมาก ซึ่งก็ได้แก่
Nominee ผู้ได้รับเลือก
British Columbia Nova Scotia Newfoundland and Labrador Alberta Manitoba และสุดท้าย Saskatchewan
Nominee ผู้ได้รับเลือก
บางจังหวัดก็มีโควตาเป็นพันๆคนต่อปี เพราะว่าเศรษฐกิจกำลังโต แต่ว่าขาดแคลนแรงงานในหลายสาขาเลยค่ะ สำหรับอาชีพที่ติดโผรับแรงงานต่างชาติ น้องๆหลานๆก็อาจจะสงสัยกันว่า เอ๊ะ แล้วเขารับคนงานแบบไหนกันบ้างเนาะ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยมีหลายอาชีพที่แคนาดาต้องการมากเลยนะคะ อย่างเช่น งานในภาคการเกษตรและก็ฟาร์ม งานช่าง เช่นงานช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อม ช่างแอร์ งานโรงงานและคลังสินค้า งานในร้านอาหารอย่างเช่นเชฟ คุก พนักงานครัว ผู้ช่วยแม่ครัวเป็นต้น งานบริการโรงแรม งานดูแลผู้สูงอายุ caregiver อันนี้ต้องการทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็มีงานพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล รวมไปถึงพนักงานขับรถบรรทุกค่ะ บางคนที่มีใบรับรองฝีมือจากประเทศตัวเอง หรือว่าเคยทำงานในสายงานนี้มาก่อน ก็จะมีโอกาสผ่านการคัดเลือกมากขึ้นนะคะ
Nominee ผู้ได้รับเลือก
ข้อดีของการได้ พี อาร์ Permanent Resident จากโครงการนี้ ถ้าน้องๆหลานๆได้รับการเสนอชื่อ และได้ พี อาร์ แล้ว เราจะได้สิทธิประโยชน์มากมายเลยค่ะ อย่างเช่น อยู่ในแคนาดาได้ถาวร สามารถพาครอบครัวไปด้วยได้ ลูกเต้าก็เรียนฟรีในโรงเรียนของรัฐบาล รักษาพยาบาลก็ฟรีในหลาย ๆ จังหวัด ทำงานกับนายจ้างไหนก็ได้ไม่จำกัด แล้วก็มีโอกาสสมัครเป็นพลเมืองแคนาดาในอนาคตด้วยนะคะ
Resident ผู้พักอาศัย
มาถึงตรงนี้น้องๆหลานๆหลายคนก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วเราจะเริ่มต้นสมัครยังไง ป้าก็ขอตอบค่ะว่า สิ่งแรกที่ควรทำก็คือ ตรวจสอบคุณสมบัติของแต่ละจังหวัดในเว็บไซต์ของเขา บางทีก็ไม่มี ไอ เอล สูงด้วยนะคะ อย่างที่สองก็คือเตรียม resume ประสบการณ์ทำงานให้พร้อมค่ะ
Okay.
อย่างที่สามถ้ามีใบรับรองวิชาชีพ หรือว่ามีประสบการณ์ก็ยิ่งดีเลยนะคะ
Yes, ma'am.
อย่างที่สี่ค่ะ บางจังหวัดเนี่ยใช้ระบบจับสลาก draw คล้ายกับ lottery express entry นั่นเองนะคะ
Wow.
อย่างที่ ห้า ก็คือติดต่อเอเจนซี่ที่เชื่อถือได้ดูให้ดีนะคะ หรือว่าลองเข้าเว็บไซต์ ไอ อาร์ ซี ซี ของรัฐบาลแคนาดาโดยตรง ซึ่งเว็บทางการเดี๋ยวป้าจะแปะไว้ให้นะคะ ภายในเว็บนี้จะมีข้อมูลครบเลยค่ะ อย่างเช่น วิธีสมัครเป็น พี อาร์ Permanent Resident หรือว่าข้อมูล พี เอ็น พี Provincial Nominee Program มีทั้งในเรื่องของการเตรียมเอกสาร วิธีตรวจสอบสถานะใบสมัคร แล้วก็ข้อมูลข่าวสารอัปเดตล่าสุดจากทางการนะคะ
Nominee ผู้ได้รับเลือก
ป้าก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตามนี้นะคะ ส่วนลิงก์ตรงเข้าไปยังหน้า พี เอ็น พี โดยเฉพาะก็นี่เลยค่ะ Immigrate as a Provincial Nominee ในหน้านี้จะมีข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับการสมัครเข้าโครงการ พี เอ็น พี รวมถึงลิงก์ไปยังเว็บไซต์ของแต่ละจังหวัดที่เปิดรับสมัครนะคะ
Nominee ผู้ได้รับเลือก
ต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการสมัครโครงการ พี เอ็น พี แบบเข้าใจง่ายๆนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองซะก่อน ซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีเกณฑ์การรับสมัครที่แตกต่างกันอย่างเช่น อายุ ประสบการณ์ทำงาน การศึกษาขั้นต่ำ แล้วก็ทักษะภาษาอังกฤษหรือว่าฝรั่งเศสค่ะ
Parlez français.
อย่างที่สองค่ะ สมัครกับจังหวัดที่ต้องการนะคะ เราก็เลือกจังหวัดที่เราสนใจ แล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการ พี เอ็น พี ของจังหวัดนั้นๆ โดยตรงค่ะ
Okay.
จากนั้นนะคะ ก็รับการเสนอชื่อจากจังหวัดค่ะ ซึ่งถ้าหากจังหวัดพิจารณาว่าเรามีคุณสมบัติที่เหมาะสม ก็จะออกใบเสนอชื่อ Nomination Certificate ให้เราค่ะ
เย้
ขั้นตอนที่สี่ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือสมัครขอเป็นผู้อยู่อาศัยถาวรกับรัฐบาลกลาง ก็คือ ไอ อาร์ ซี ซี นั่นเองนะคะ หลังจากที่ได้รับการเสนอชื่อแล้ว เราต้องสมัครขอเป็นผู้อยู่อาศัยถาวรกับ ไอ อาร์ ซี ซี โดยที่เราจะต้องกรอกแบบฟอร์ม แล้วก็ยื่นเอกสารที่เกี่ยวข้อง ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ
Resident ผู้พักอาศัย
ข้อมูลของแต่ละจังหวัดแล้วก็อาชีพที่น่าสนใจนะคะ บางจังหวัดป้าก็มีข้อมูลให้มาก บางจังหวัดก็มีข้อมูลให้น้อยนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ป้ารวบรวมมาให้ได้นะคะ จังหวัดแรกก็คือ British Columbia นะคะ โครงการ บี ซี พี เอ็น พี เนี่ยมีขั้นตอนหลัก สี่ ขั้นตอน ได้แก่การลงทะเบียน การได้รับคำเชิญ การสมัคร แล้วก็การตัดสินใจ จังหวัดที่ สอง ค่ะ Nova Scotia รับสมัครผู้ที่มีประสบการณ์ทำงานในอาชีพอย่างเช่น ผู้ช่วยพยาบาล คนขับรถบรรทุก แล้วก็คนงานก่อสร้างค่ะ จังหวัดที่ สาม Newfoundland and Labrador นะคะ โครงการ เอ็น แอล พี เอ็น พี เนี่ยรับสมัครแรงงานที่มีทักษะในอาชีพต่างๆ แล้วก็มีเจตนาที่จะตั้งถิ่นฐานถาวรในจังหวัดนี้ค่ะ จังหวัดที่ สี่ ค่ะ Alberta อาชีพที่เป็นที่ต้องการก็อย่างเช่น พยาบาลวิชาชีพนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ Registered Nurses ซึ่งมีความต้องการสูงในภาคสุขภาพนะคะ แล้วก็ยังมีตำแหน่งพนักงานขายปลีกและผู้จัดแสดงสินค้า เวลาที่เราสมัครเราก็ใช้คำว่า retail salespersons and visual merchandisers มีตลาดงานที่กว้างมากค่ะ แล้วก็ยังมีตำแหน่งพนักงานขับรถบรรทุก ภาษาอังกฤษก็คือ transport truck driver นะคะ อันนี้ตลาดงานร้อนแรงมากค่ะ รวมไปถึงงานผู้ช่วยในครัวและงานบริการอาหารนะคะ ภาษาอังกฤษเวลาค้นหาก็ใช้คำว่า food counter attendants หรือว่า kitchen helpers and related support occupations ซึ่งมีตลาดงานพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะอัลเบอร์ตาเนี่ยก็มีความต้องการแรงงานในภาคการก่อสร้าง เกษตรกรรม และก็การบินด้วยค่ะ จังหวัดที่ ห้า ค่ะมานิโทบา อาชีพที่เป็นที่ต้องการก็คือเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะ ภาษาที่จะใช้ค้นหาก็คือ administrative officers มีความต้องการพอสมควร ถัดมาก็เจ้าหน้าที่ทรัพยากรบุคคลและการสรรหานะคะคำค้นหาก็คือ Human Resources and Recruitment Officers ถัดมาค่ะ ผู้ดูแลผู้ป่วยและผู้ช่วยบริการผู้ป่วย ก็คือ Nurse Aides Orderlies and Patient Service Associates มีความต้องการเยอะมาก ๆ ค่ะ ตำแหน่งถัดมาค่ะ พนักงานขับรถบรรทุก Transport Truck Drivers มีความต้องการในภาคการขนส่งสูงมาก ๆ ซึ่ง Manitoba เนี่ยนะคะมีรายการอาชีพที่เป็นที่ต้องการ และเขาจะอัปเดตอยู่เป็นประจำ เราต้องหมั่นเข้าไปดูใน ไอ อาร์ ซี ซี และผู้สมัครที่มีประสบการณ์ในอาชีพเหล่านี้เนี่ยจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษในกระบวนการคัดเลือกค่ะ จังหวัดที่ หก นะคะ Saskatchewan อาชีพที่เป็นที่ต้องการก็คือ ช่างเทคนิคอุปกรณ์การเกษตร ภาษาอังกฤษที่จะใช้ค้นหาก็คือ Agricultural Equipment Technician ซึ่งมีความต้องการค่อนข้างสูงค่ะ ถัดมาก็คือช่างซ่อมบำรุงอากาศยาน ภาษาอังกฤษใช้ว่า Aircraft Maintenance Engineer Technician ซึ่งมีความต้องการในภาคการบินนะคะ ถัดมาก็คือช่างบริการยานยนต์ Automotive Service Technician ซึ่งมีความต้องการในภาคการยานยนต์เยอะมากเลยค่ะ และก็รวมไปถึงงานช่างไม้นะคะ Cabinet Maker ซึ่งมีความต้องการในภาคการก่อสร้างเยอะทีเดียวค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ผู้สมัครต้องมีประสบการณ์ทำงานเต็มเวลาอย่างน้อย หนึ่ง ปีในอาชีพที่มีความต้องการสูง และต้องมีคะแนนขั้นต่ำ หกสิบ คะแนนจาก หนึ่งร้อยสิบ คะแนน ในระบบการประเมินของ เอส ไอ เอ็น พี ซึ่งก็ย่อมาจาก Saskatchewan Immigrant Nominee Program ก็คือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารของรัฐบาล Saskatchewan ซึ่งเจ้าหน้าที่ เอส ไอ เอ็น พี เนี้ยไม่ใช่บุคคลภายนอก หรือว่าเอเจนซี่เอกชนนะคะ แต่เป็นเจ้าหน้าที่ในจังหวัดของรัฐบาลแคนาดาโดยตรงค่ะ
Nominee ผู้ได้รับเลือก
ป้าขอบอกเลยค่ะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ ถ้าน้องๆหลานๆที่มีฝีมือมีประสบการณ์ และก็มีความฝัน อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศที่ปลอดภัย มีอนาคตดี แคนาดากำลังต้องการเราค่ะ อย่ารอให้โอกาสผ่านไปค่ะ เริ่มศึกษาข้อมูลวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในวันข้างหน้า แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามช่องของป้าช่อง Isaan Inter เพื่อรับชมข่าวสารดีๆแบบนี้ และโอกาสในการทำงานต่างประเทศนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบาย